ใช่เหมือนไอ้เซิร์กอะที่มันเปิดวงปกติอะแต่แม่งได้ยินกันหมดอะจำได้ไหมเมื่อวานอะนั่นแหละ
ไม่ ครับพี่ว่าไง
ไอ หูฟังอ่ะไอตัวโซนี่อ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
หูฟังครับพี่
มาแล้วนะพี่ที่พี่ส่งมาไปดูอ่ะ
แล้วไงครับ
หูฟังฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาพี่ให้ฮะ
เอาดีผมแค่ถามพี่
ตัว
จะเหลือแค่
เออตัว
ว่า
6 ล้านครับถ้าแม่สี
อัดเอา เป็นเฮียอะไรเนี่ยไอสัตว์ตำรวจไม่ครบเป็นยาวอ่อนมึงหลอนเฮียไว้เฮียขยะ เฮียปลัก
ที่มีเข็มปะ
ตำรวจไม่
ไหนอะ
เดี๋ยวพี่จะให้ฮูดทุกคนด้วย
อะไรพี่ทำอะไร
อ๋อ
เปล่าหูฟังหูฟัง
โอ้ยพี่ฮูดสวยจริงพี่
เออ
หุ้นไหน
ฮูดไอแฮปไง
พี่ปี คือผมจะบอกโปรเจกต์ผมปีหน้าโปรเจกต์ปีหน้าผมจะทำเสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นเป็นผมจะบริจาค
อ่าฮะ
ทำขายมาเอาเงินไปบริจาค
ได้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  หักค่าใช้จ่ายแล้วใช่ไหม
ใช่ครับหักค่าใช้จ่ายคือบริจาคเลย
เสื้อพี่นี่เหมือนหลุยส์วิตตองเลยพี่
โอเค
จะเป็นหลุยไอแฮป
ใช่ใช่ลุงมันมีคนบอกลายมันเลอะไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวคอลเลกชันหน้าค่อยค่อยค่อยนี่
เฮ้ยสวยสวย เขาไม่เข้าใจแบบแฟชั่นอะ
ค่อย เขาบอกมันลายมันเลอะเทอะไปหน่อยดูแล้วลายตา
แฟชั่น อ้าวถ้าสมมุติถ้าเป็นห
อืม
ลายพี่เหรอครับ
ลุยนี่ลายเลอะไหม
ใช่ลายผม ฮะ
ถ้าเป็นหลุยนี่เขาถ้ามันเยอะขนาดนี้เขาจะบอกว่าเลอะไหม
ไม่เลอะหรอกลุงมันขึ้นอยู่ว่าอะไรมันแปะอยู่ในเสื้อไง
ใช่เท่จะตายผมชอบ
แต่มันพอ